ทีนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของรากที่สามนะคะ คำว่ารากที่สามหมายถึงอะไรนะคะ อันนี้คือสัญลักษณ์ของรากที่สามนะคะ นี่คือสัญลักษณ์ของรากที่สามค่ะ เราจะอ่านว่ารากที่สามของ A นะคะ ทีนี้รากที่สามหมายความว่ายังไง ถ้า A แทนจำนวนจริงใดๆ รากที่สามของ A ก็คือจำนวนจริงที่ยกกำลังสามแล้วได้ A นั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูที่ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ หารากที่สามของหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะ รากที่สามของหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อันดับแรกเลยนะคะ เราจะแยกตัวประกอบก่อนค่ะ แยกตัวประกอบของตัวไหน แยกตัวประกอบของหนึ่งร้อยยี่สิบห้าค่ะ ทีนี้เวลาแยกตัวประกอบนะคะ เดี๋ยวครั้งนี้ครูจะพาทำโดยการหารสั้นนะคะ หลักในการหารสั้นในการแยกตัวประกอบนั้นนะคะ ตัวที่เราจะนำมาหารก็จะมีได้ก็จะเป็นเลขสองและก็จำนวนเฉพาะเท่านั้นนะคะ เอาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าค่ะ หารด้วยอะไรถึงจะลงตัว หารด้วยห้านะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าหารห้าได้เป็นยี่สิบห้าค่ะ หารด้วยห้าอีกค่ะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า เราจะเห็นว่าเลขสามเลขห้าน่ะมีสามตัวใช่ไหมคะ ถ้าเลขห้ามีสามตัวกลายเป็นห้ายกกำลังสามค่ะ แสดงว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเท่ากับห้ายกกำลังสามแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราจะนำห้ายกกำลังสามมาเข้ารากค่ะ ในการเข้ารากเราก็เขียนเหมือนเดิมนะคะ แต่เราจะแทนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเป็นห้ายกกำลังสามค่ะ เราจะเห็นว่าอ่านี่เลขสามอันนี้ก็เลขสามนะคะ เลขสามสามารถตัดกันได้นะคะ ถ้าอยู่ในรากนะคะปึ๊บ เมื่อเลขสามตัดกันนะคะ รากจะหายไปนะคะ ก็จะกลายเป็นห้าค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ รากที่สามของหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็จะเท่ากับห้านั่นเองค่ะ อันนี้คือตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ไปดูที่ตัวอย่างที่สองค่ะ เขาบอกว่าจงหารากที่สามของห้าร้อยสิบสอง เช่นเดิมค่ะ เวลาที่เราทำ เราจะต้องแยกตัวประกอบของห้าร้อยสิบสองก่อนนะคะ ห้าร้อยสิบสอง หารอะไรลงตัว เราจะเห็นว่านะคะจำนวนที่ลงท้ายด้วยเลขคู่จะหารสองลงตัวเสมอใช่ไหมคะ ก็จะหารสองค่ะ ห้าหารสองได้สอง ห้าหาร เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ ขออภัยนะคะ สองหารห้า สอง อ่า ห้าหารด้วยสองได้สอง สิบเอ็ดหารด้วยสองได้ห้า สิบสองหารสองได้หกค่ะ สองหารสองได้หนึ่ง ห้าหารด้วยสองได้ สอง สองเป็นสี่ใช่ไหมคะ สองแปดสิบหก สองหกสิบสอง สองสี่แปด สองสามหก สองสองสี่ สอง หนึ่งสอง สองหกสิบสอง หารสองอีกครั้งค่ะ กลายเป็นแปด หารสองอีกครั้งกลายเป็นสี่ หารสองอีกกลายเป็น สอง นับสิคะ จะได้เท่าไหร่ อ่ะ นับเลขสองก่อนนะคะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตัวนี้แยกตัวประกอบออกมานะคะ ห้าร้อยสิบสอง จะเท่ากับ สอง ยกกำลัง เก้า นะคะ ซึ่งนะคะ ถ้าเราหารากที่สาม หลักๆเลยนะคะ ตัวที่เราต้องการให้เกิดขึ้นก็คือเราต้องการให้ตัวเลขมันยกกำลังสามใช่ไหมคะ หรือว่าชี้ตัวเลขชี้กำลังจะต้องเป็นสามเท่านั้นนะคะ เราจะเห็นว่า สอง ยกกำลังเก้าตัวนี้เนี่ยนะ มันกำลังยกกำลังเก้าอยู่ ซึ่งไม่ใช่สามนะคะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนเลขชี้กำลังได้ โดยขั้นตอนการทำดังนี้ค่ะ เวลาที่พวกเราเปลี่ยนเลขชี้กำลังนะคะ อ่ะ ก็จะมีดังนี้ สอง เขียนไว้เหมือนเดิมค่ะ สอง ชี้กำลังอะไร เราอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะคะ อย่าเพิ่งนะคะ อ่ะ ติดไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเขียนสามไว้รอเลยค่ะ แล้วคูณสามเข้าไปในวงเล็บค่ะ สามคูณอะไรได้เก้า สามคูณอะไรได้เก้า ปรากฏว่าเป็นสามคูณสามใช่ไหมคะ อ่ะ ปรากฏว่าเป็นสามคูณสามได้เก้านะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเองก็จะกลายเป็นสองยกกำลังสามทั้งหมดยกกำลังสาม แต่นะคะ ข้างในวงเล็บเราจะต้องทำให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ซึ่งสองยกกำลังสามก็คือสองคูณกันสามครั้ง สองคูณกันสามครั้งก็จะกลายเป็นแปด ตัวนี้จะกลายเป็นแปดยกกำลังสามค่ะ ต่อมาเมื่อเราได้เลขชี้กำลังเป็นเลขที่ยกกำลังสามเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำมาเข้ารากค่ะ การนำมาเข้ารากนะคะ เราก็จะเขียนเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่นะคะ ที่อยู่ในรากนะคะ จะกลายเป็น แปด ยกกำลังสามแล้วนะคะ สามตัดสามตัดรากกลายเป็น แปด นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ รากที่สามของ ห้าร้อยสิบสอง ก็คือ แปด นั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูตัวอย่างที่สามค่ะ หารากที่สามของ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ในการหารากนะคะ พวกเราจะต้องแยกตัวประกอบของจำนวนก่อนนะคะ อ่ะ จำนวนของเราก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ค่ะ หารด้วยสามนะคะ สาม สอง เป็น หก สาม สี่ สิบสอง สาม สาม เป็น เก้า หารด้วยสามอีกครั้งค่ะ สอง แปด สาม แปด ยี่สิบสี่ สาม หนึ่ง เป็น สาม หารสามอีกครั้งค่ะ สาม สอง เป็น หก สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด หารสามอีกครั้งกลายเป็น เก้า หารสามอีกกลายเป็น สาม สิ้นสุดแล้วนะคะ ลองนับดูซิได้สามยกกำลังอะไร นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กลายเป็น สาม ยกกำลังหกค่ะ แต่ สาม ยกกำลังหกยังใช้ไม่ได้นะคะ เพราะเราต้องการให้เลขชี้กำลังกลายเป็น สาม นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ จาก สาม ยกกำลังหกนะคะ เราเขียน สาม ไว้เหมือนเดิมค่ะ แล้วใส่วงเล็บไว้ แล้วยกกำลังสามข้างนอกในวงเล็บ ข้างนอกวงเล็บนะคะ แล้วข้างในวงเล็บนะคะ หาว่าตัวไหนคูณกับสามเราได้หกคะ หกก็คือหกตัวนี้นะคะ สามคูณอะไรได้หก ปรากฏว่าเป็น สาม ยกกำลังสองค่ะ เดี๋ยวขอเขียนใหม่ เป็น สาม ยกกำลังสองได้หกนะคะ แต่เรายังใช้ไม่ได้อยู่ดีนะคะ เพราะว่าตัวเลขนะคะจะต้องไม่ใช่เลขตัวเลขเลขยกกำลังนะคะ อ่า เพราะฉะนั้น สาม ยกกำลังสองก็คือ สาม คูณกันสองครั้ง สาม คูณกันสองครั้งก็ได้เป็น เก้า นั่นเองค่ะ กลายเป็น เก้า ยกกำลังสาม เมื่อเราได้ตัวเลขที่ยกกำลังสามเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำไปเข้ารากค่ะ ก็จะกลายเป็นรากที่สามของเก้ายกกำลังสามนะคะ สามตัดสามตัดรากนะคะ ได้คำตอบเป็นเก้านั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ รากที่สามของเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าก็จะเท่ากับเก้านั่นเองค่ะ ทีนี้ไปดูตัวอย่างที่ข้อที่สี่ค่ะ ตัวอย่างข้อที่สี่เขาถามหารากที่สามของ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ค่ะ ข้อนี้นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ แยกตัวประกอบก่อนเนาะ แยกตัวประกอบของตัวไหน ก็คือแยกตัวประกอบของ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด หารอะไรลงตัว เป็นเลขคู่ก็จะต้องหารด้วย หารด้วยอะไรคะ หารด้วยสองลงตัวค่ะ สอง แปด เป็นสิบหก แล้วก็ สอง หก สิบสอง สอง สี่ แปด หารสองอีกครั้งค่ะ สอง สี่ แปด สอง สาม หก สอง สอง สี่ หารสองอีกครั้ง สอง สอง สี่ สอง หนึ่ง เป็น สอง สอง หก สิบสอง หารสองอีกค่ะ สอง หนึ่ง เป็นสอง สอง แปด สิบหกค่ะ หารสองอีกครั้ง สอง ห้า สิบ สอง สี่ แปด หารสองอีก สอง สอง สี่ สอง เจ็ด สิบสี่ ทีนี้หารสองได้ไหม ไม่ได้นะคะ เพราะยี่สิบเจ็ดหารสองไม่ได้ ก็จะหายกลายเป็นหารสามค่ะ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ดค่ะ หารสามอีกครั้งกลายเป็นสามนะคะ ข้อนี้นะคะ เราก็จะได้ว่าสองยกกำลังอะไรให้นับจำนวนสองนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวนี้กลายเป็น สอง ยกกำลังหก คูณอยู่กับสามยกกำลังอะไรคะ นับ หนึ่ง สอง สาม คูณอยู่กับ สาม ยกกำลังสามค่ะ แต่ทีนี้เราจะเห็นว่ายังไม่ได้อยู่ในรูปของเลขชี้กำลังสามใช่ไหมคะ เพราะว่าสองยกกำลังหกยังไม่ได้มี ยังไม่ได้เป็นเลขที่ชี้กำลังสามใช่ไหมคะ เราจะแปลงตัวนี้ให้อยู่ในรูปของเลขชี้กำลังสามค่ะ ก็จะกลายเป็นสองใส่วงเล็บไว้ค่ะ เอาสามชี้กำลังไว้นอกวงเล็บนะคะ แล้วก็เอาสามหาว่าสามคูณอะไรแล้วได้หก สามคูณอะไรได้หกคะ ก็จะกลายเป็น สามคูณสองค่ะ ตัวนี้ส่วนสามตัวนี้นะคะ เราจะเห็นว่ามันเลขมันชี้กำลังสามอยู่แล้วใช่ไหมคะ เขียนมาเหมือนเดิมค่ะ กลายเป็นสามยกกำลังสามเหมือนเดิมค่ะ ทีนี้ตัวนี้ก็จะกลายเป็นสองยกกำลังสองก็คือสองคูณกันสองครั้งนะคะ ก็จะกลายเป็นสี่ยกกำลังสามคูณอยู่กับสามยกกำลังสามนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ถ้ามันคูณกันนะคะ เลขชี้กำลังเท่ากันนะคะ เราสามารถที่จะจับตัวเลขมาคูณตัวที่เป็นฐานนะคะ มาคูณกันก่อนแล้ว ค่อยเอาเลขชี้กำลังสามขึ้นไปไว้แบบนี้ได้เลยนะคะ ก็จะกลายเป็นสิบสองยกกำลังสามค่ะ จากนั้นให้นักเรียนเข้ารากนะคะ อ่ะ ทีนี้เราเข้ารากก็จะได้เป็นรากที่สามของสิบสองยกกำลังสามค่ะ ซึ่งสามก็จะตัดสามได้ ตัดรากออกได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นสิบสองค่ะ เพราะฉะนั้นรากที่สามของหนึ่งร้อย อ๋อไม่ใช่นะคะ หนึ่งพัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ก็จะเท่ากับสิบสองนั่นเองค่ะทีนี้มาดูที่ตัวอย่างที่ห้าค่ะ เขาบอกว่าให้หารากที่สามของลบแปดนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าข้อนี้จะแตกต่างจากข้อที่เราเคยทำมานะคะ ก็คือข้างหน้าตัวที่อยู่ในรากนะคะ จะติดลบใช่ไหมคะ แต่ไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ ข้อนี้ทำง่ายมากนะคะ โดยการใช้วิธีการเดิมค่ะ แต่เราจะเอาลบไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใส่ลบนะคะ เพราะฉะนั้นแยกตัวประกอบก่อนของแปดก่อนค่ะ อย่าเพิ่งติดลบนะคะ เลยเดี๋ยวค่อยเราค่อยลบสุดท้ายสุดเลย ก็จะกลายเป็นแปดหารด้วยสอง สอง สี่ แปด หารด้วยสองอีกครั้งค่ะ กลายเป็นสอง กลายเป็นสองยกกำลังสามใช่ไหมคะ ซึ่งถ้าเราตอบสองยกกำลังสามเลยได้ไหม ไม่ได้นะคะ ข้อนี้นะคะเห็นว่ามันติดลบใช่ไหมคะ เราก็เลยต้องใส่ตัวข้างหน้าเป็นติดลบไว้ค่ะ เป็นลบสองยกกำลังสามนะคะ หมายความว่าลบสองคูณกันสามครั้ง มันจะมีค่าเป็นเท่าไหร่คะ มีค่าเป็นลบแปดนั่นเองค่ะ ได้แล้วนะคะ เราก็จะนำมาเข้ารากค่ะ เข้ารากเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะกลายเป็นรากที่สามของ ลบสองยกกำลังสามนะคะ ตึ๊ดตึ๊ดสามตัดสามตัดรากก็จะกลายเป็นลบสองค่ะ เพราะฉะนั้นรากที่สามของลบแปดก็จะเท่ากับ ลบสองนั่นเองค่ะ